สวัสดีเจ้า วันนี้น้องตังพามาแอ่วแหมแล้ว วันนี้มากับป้อแม่และปี้น้ำตาลเจ้า เฮาจะไปแอ่วไก๋ขนาดวันนี้ เปิดเพลงในรถไปตวย เต้นไปตวย ป้อแม่ปี้น้อง ขับรถมาก็ไก๋อะละ วันนี้เฮาก็จะมาแอ่วน้ำกก ป้อแม่ปี้น้อง ป้อกับแม่ก็เถียงกั๋น ป้อแม่ปี้น้องเหย ป๊าก็หลงทางกว่าจะมาถึง ถามคนมาสุดตาง
ฮานุ ฮานุ โอ้ นี่ไง
ถึงแล้วป้อแม่ปี้น้อง ในที่สุดก็ถึงแล้ว หันแล้วมันจื้นใจ๋ขนาด ป้อแม่ปี้น้องเหย ตางลงกะทุลักทุเลขนาด ผ่อคุณหญิงน้ำตาลก็ก่อยลงโด
วันนี้เราเตรียมเสบียงมาเหมือนกันนะคะ เราจะไปหาที่นั่งกันนะคะ ด้านในเลยค่ะ เดินไปไม่ไกลจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าค่ะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันมาแล้วจ้า
ตื่นเต้นมากเลยทุกคน บ่อยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้า อยากเล่นชุดนี้เลย อ่ะ งั้นก็ลงเล่นเลยกันละกัน
ที่นี่คือลำน้ำกกค่ะ เส้นทางบายพาสนะคะ ทางไปอำเภอแม่ยาวค่ะ มีแพเปียกให้ล่องด้วยนะคะ คงจะเป็นช่วงบ่ายค่ะ แต่วันนี้เรามาเล่นน้ำแล้วก็นั่งทานอาหารกันเฉยๆค่ะ ไม่ได้ล่องแพนะคะ ถ้าล่องแพเราต้องชวนกันมาหลายๆคนนะคะ ถึงจะสนุก อาหารที่นี่ก็อร่อยดีค่ะ ราคาก็ย่อมเยาดีนะคะ วันหยุดนี้ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันค่ะ เพราะว่าน้ำไม่ลึกนะ แล้วก็มีห่วงยางให้บริการด้วยนะคะ ตอนนี้เด็กๆบอกว่าอยากไปเล่นตรงกลางน้ำค่ะ ก็คือน้ำกระแสแรงมากนะคะ แต่ว่าไม่ลึกค่ะ แม่ก็เป็นคนลากห่วงยางนะคะ แล้วพาเด็กๆไปโต้คลื่นน้ำกันค่ะ ไปเลยค่ะ
โต้กระแสน้ำแรงขนาดเจ้า น้องตังใส่ถุงเท้าเพราะมีข้างล่างมีก้อนหิน ม่วนขนาดเลยเจ้า น้ำบ่ค่อยเย็นเท่าใด นี่ป้อแม่ปี้น้องมาผ่อนี่ เฮาปากั๋นงมก้อนหิน ก้อนหินหน้าต๋าแปลกๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ต๋อนนี้แม่ส้มปาน้องนับตังกับปี้น้ำตาลไปไก๋เลยเจ้า
ดูแต่ละซุ้มนะคะ มีที่นั่งสะดวกสบายค่ะ ครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ เวลาเล่นห่วงยางหรือว่าเด็กๆขึ้นนั่งบนห่วงยางแบบนี้นะคะ ต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะ เพราะว่ากระแสน้ำมันแรงมากนะคะ อาจจะทำให้ลอยไปไกล หรือว่าลอยไปที่ลึกๆได้นะคะ แต่ตรงบริเวณที่เขาทำแพนี้นะคะ ไม่ลึกค่ะ ระดับน้ำแค่เอวนะคะ โน่นไงคะ เห็นกลุ่มสีส้มไหมคะ กลุ่มนั้นก็คือเขาล่องแพเปียกค่ะ แล้วก็จะมีเรือหางยาวไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะ ตอนนี้ก็ถึงคิวคุณพ่อแล้วค่ะ คุณแม่ไม่ไหวเหนื่อยเหลือเกิน ให้คุณพ่อเล่นกับน้องนับตังไปก่อนจ้า
สบายแล้วเฮา ควบห่วงยางทั้งสองอันเลย เล่นไปเล่นมาก็หิวป้อแม่ปี้น้องเหย ต๋อนนี้นักท่องเที่ยวก็มานักขนาด ขอพักเติมพลังก่อน เดี๋ยวไปเล่นต่อ มีเรือขายไอติมก๋างน้ำตวยหนาป้อแม่ปี้น้อง ความสนุกมันก็หมดเร็วแต๊เนาะ เล่นไปเล่นมาก็เถิง 5 โมงแลงละ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยววันสงกรานต์เฮาก่อยแวะมาแอ่วใหม่เนาะ
เล่นสักแป๊บเดียวก็ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน ก็เล่นไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ นะคะ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยู่ใกล้เคียงน้ำกก ก็เชิญมาเล่นได้นะคะ แพเปียกแม่น้ำกกจ้า
กลับแล้วนะทุกคน บ๊ายบายนะ
พออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จขึ้นรถก็หลับปุ๋ยเลยค่ะ ไม่ไหวค่ะ เพลียมากเลยนะคะ ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะคะ ฝากติดตามด้วยนะ